สวัสดีครับ นี่คือ Dhanasirm Channel ช่องที่จะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับอะไหล่สำหรับซ่อมบำรุงรถยนต์ให้ได้ฟังกันครับ และในวันนี้ผมจะมาแชร์และสาธิตวิธีการเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำให้ดูกันครับ และรถที่ผมจะใช้สาธิตวิธีการเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำให้ดูในครั้งนี้ จะเป็นรถ Toyota Altis ปี 2004 ครับ ซึ่งถ้าเป็นรถ Toyota ตั้งแต่ปี 2001 ขึ้นไป หัวถ่ายน้ำยาหม้อน้ำจะเปลี่ยนเป็นแบบหางปลาแล้วครับ ซึ่งเราก็สามารถใช้มือหมุนออกมาได้ แต่ถ้ามันแน่นมากเราก็สามารถใช้คีมหนีบเข้ามาช่วยได้ครับ แต่ถ้าเป็นรถยนต์รุ่นที่เก่ากว่านี้ หัวถ่ายอาจจะเป็นน็อตซึ่งต้องใช้บล็อกถอดเข้ามาช่วยด้วยครับ อันนี้ผมสรุปรุ่นรถคร่าวๆกันให้ดูกันนะครับ ว่ารถยี่ห้อไหนบ้าง รุ่นไหนบ้าง ที่หัวถ่ายน้ำยาหม้อน้ำเปลี่ยนมาเป็นแบบหางปลาแล้วบ้างนะครับ ซึ่งถ้ารถของคุณเป็นรุ่นที่ใหม่กว่านี้ ก็แสดงว่าหัวถ่ายน้ำยาหม้อน้ำเป็นแบบหางปลาแล้วครับ กลับมาที่เรื่องเครื่องมือ ซึ่งในคลิปนี้ผมมาใช้เครื่องมือทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันครับ ชิ้นแรกใช้คีมหนีบ ชิ้นที่ 2 ถาดรองน้ำอย่างที่ 3 กรวยเติมครับ ตอนที่เราจะเปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำแล้วก็ควรจะรอให้เครื่องเย็นสักหน่อยครับ อันนี้เป็นเรื่องของความปลอดภัย ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุที่เกิดจากความร้อนและแรงดันครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นเราก็จะหาจุดที่เป็นหางปลาของหม้อน้ำก่อน เพื่อเล็งจากด้านบนว่าเมื่อปล่อยน้ำยาหม้อน้ำเดิมออกมาแล้ว น้ำยาจะไหลออกไปตรงจุดไหนบ้าง จากนั้นก็ดันถาดรองน้ำเข้าไปข้างใต้รถให้ครอบคลุมบริเวณที่น้ำยาหม้อน้ำจะไหลออกมา ตรงนี้ผมขอแนะนำว่าให้ใช้ถาดรองน้ำที่มีขนาดกว้างหรือยาวสักหน่อย จะได้ครอบคลุมบริเวณที่น้ำยาหม้อน้ำไหลออกมา แต่ก็ต้องดูความสูงของถาดรองน้ำด้วยนะครับ ว่าไม่ให้สูงเกินไปจนสอดเข้าไปข้างใต้รถไม่ได้ครับ เมื่อเล็งแล้ววางถาดรองน้ำดีแล้วเราก็ขันหางปลาออก แต่ถ้าเกิดเกลียวมันแน่นมากก็ใช้คีมหนีบช่วยนะครับ แล้วก็หมุนเปิดฝาหม้อน้ำข้างบน เพื่อปล่อยน้ำยาหม้อน้ำออกได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดเครื่องยังร้อนอยู่ ก็ระวังเรื่องความร้อนและแรงดันด้วยนะครับ อาจจะหาผ้าสักผืนมารองปิดฝาหม้อน้ำแล้วค่อยหมุนออกก็ดีครับ เมื่อปล่อยน้ำยาหม้อน้ำเดิมออกมาหมดแล้ว แล้วก็ขันหางปลาปิด เปิดฝาแกลลอนน้ำยาหม้อน้ำแบบผสมเสร็จแกลลอนใหม่ แล้วก็เติมเข้าไปได้เลยครับ ตรงนี้ผมแนะนำว่าน้ำยาหม้อน้ำที่ซื้อมาใหม่ ควรจะใช้เป็นสีเดียวกันกับน้ำยาหม้อน้ำเดิมนะครับ เมื่อเติมจนเต็มแล้ว ขั้นต่อไปเราก็สตาร์ทเครื่องยนต์เพื่อไล่อากาศในระบบครับ พอเครื่องยนต์ทำงานแล้ว เราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งรอจนกว่าพัดลมหม้อน้ำจะทำงาน เพื่อให้ระบบได้ค่อยๆหมุนเวียนน้ำยาหม้อน้ำครับ ถ้าระบบมีการดันน้ำยาหม้อน้ำที่เราเพิ่งเติมออกไปออกมา ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ ให้รอจนพัดลมหม้อน้ำหยุดทำงาน เราถึงค่อยๆเติมน้ำยาหม้อน้ำที่พร่องลงไปให้เต็มครับ เมื่อเต็มแล้วก็ปิดฝาหม้อน้ำได้เลยครับ ส่วนน้ำยาหม้อน้ำที่ยังเหลืออยู่ ก็นำไปเติมในถังพักน้ำยาหม้อน้ำโดยให้ระดับน้ำอยู่ที่ประมาณกึ่งกลางของขีดแม็กและมินครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ดับเครื่องได้เลยครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ใช้เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำยาหม้อน้ำไปประมาณ 40 นาทีครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาแชร์วิธีในการเช็คว่าน้ำยาหม้อน้ำที่คุณใช้อยู่นั้น ยังมีคุณภาพอยู่หรือเปล่านะครับ หากใครชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์ แชร์ และ Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ